ที่ศาลาประชาคมอำเภอบางละมุง นางสุภาพร เทียนชัย นายกเหล่ากาชาดชลบุรีพร้อมคณะกรรมการ ได้นำถุงยังชีพ เยี่ยมและบรรเทาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน หกร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน โดยมีนายอำเภอบางละมุง นายกกิ่งกาชาด คณะกรรมการร่วมกันให้การต้อนรับ นางสุภาพร เทียนชัย นายกเหล่ากาชาดได้กล่าวว่า การมอบชุดธารน้ำใจในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ขณะนายวุฒิศักดิ์สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุงได้เปิดเผยด้วยว่า ในพื้นที่บางละมุงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งยังคงมีผู้ที่เดือดร้อน และต้องกักกันตนอยู่อีก หกร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน กระจายอยู่ในพื้นที่ ห้า ตำบล ดังนั้นการมอบชุดธารน้ำใจในครั้งนี้จึงเป็นการช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งในวันนี้อำเภอบางละมุงได้แจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาเป็นตัวแทนประชาชนในการรับมอบชุดธารน้ำใจ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไป
ที่สามค่ะ นายมาโนช ทรงโยธิน กำนันตำบลบางละมุง ลำดับที่สี่ค่ะ นายวีรศักดิ์ ลำดับที่ห้าค่ะ นายสมเกียรติหอมขจร ลำดับที่หกค่ะ นายสุทธิพันธ์ ลำดับที่เจ็ดค่ะ นางชาริดา รุ่งฤรุ่งฤดีวร ลำดับที่เก้า นายสา ลำดับ บ้านหมู่ที่เก้า ตำบลหนองปลาไหล เป็นตัวแทนรับมอบจำนวน สิบแปด